สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนใน Siamphone News อีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แอนก็จะมาอัปเดตข่าวที่กำลังฮอตฮิตมาแรงในขณะนี้ค่ะ กับ Apple เปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ หน้าจอ Retina ขนาด สิบสอง นิ้ว แต่ไร้ไฟรูปโลโก้ Apple Apple ประกาศเปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ ชูจุดเด่นด้านดีไซน์ที่เบาและบาง รวมทั้งยังได้เปิดตัว macbook Pro และ macbook Air รุ่นใหม่อีกด้วย ภายในงาน Keynote คืนที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับ MacBook รุ่นใหม่นี้ มาพร้อมดีไซน์ที่ทาง Apple ยืนยันว่าบางและเบาที่สุดในบรรดา MacBook ของ Apple โดยมีดีไซน์ตัวเครื่องที่บางเพียง สิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น มาพร้อมหน้าจอแสดงผล Retina ขนาด สิบสอง นิ้ว เลือกใช้ ซี พี ยู Intel Core M Generation ล่าสุด สำหรับราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โดยมีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีทอง สีเทา Space Gray และสีเงินค่ะเชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยประสบปัญหาการถ่ายรูปในที่มืด แต่ว่าแสงไฟนั้นไม่เพียงพอใช่ไหมล่ะคะ และล่าสุดค่ะ ทาง ASUS นะคะ ก็ได้เปิดตัว ZenFlash และ lolliflash ไฟแฟลชขนาดพกพาสำหรับสมาร์ทโฟนมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้แล้วค่ะ ASUS ไต้หวัน เผยโฉม zenflash ไฟแฟลช Xenon สามารถให้ความสว่างกับแฟลช แอล อี ดี ทั่วไปถึง สี่ร้อย เท่า รองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนของ ASUS Zenfone ส่วน lolliflash ไฟแฟลช แอล อี ดี คู่แบบสองสี ที่มาพร้อมดีไซน์อมยิ้มรูปวงกลม สามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใดก็ได้ ที่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร เพื่อใช้เป็นที่ยึดเกาะเท่านั้น สำหรับราคาและความพร้อมในการวางจำหน่าย ทาง ASUS ยังไม่ได้เปิดเผยมาในตอนนี้ ยังไงแล้วต้องรอติดตามอีกทีนะคะข่าวนี้นะคะ คนรักน้องหมาเตรียมตัวเก็บตังรอได้เลยค่ะ กับ Samsung Dream Doghouse บ้านน้องหมาสุดไฮเทคที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายและความบันเทิงครบครัน Samsung Electronics ได้ออกแบบบ้านน้องหมาสุดไฮเทค ภายใต้ชื่อ Samsung Dream Doghouse ซึ่งจะทำให้น้องหมาของคุณได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราในบ้านหลังนี้ ที่มีมูลค่ากว่า สองหมื่น ยูโร หรือประมาณ เก้าแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ้านน้องหมา Samsung Dream Doghouse ได้ถูกออกแบบและผลิตโดยทีมงานกว่า สิบสอง คน ใช้เวลากว่า หก สัปดาห์ ซึ่งภายในบ้านจะตกแต่งอย่างสวยงาม และมีอุปกรณ์เพื่อความสะดวกสบายอย่างครบครัน สร้างความบันเทิงให้กับเจ้าตัวน้อยด้วยแท็บเล็ต มาพร้อมเครื่องจ่ายอาหารอัตโนมัติ ลู่วิ่ง หรือแม้แต่กระทั่งอ่างอาบน้ำอีกด้วยล่ะค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายนะคะ เรามาเอาใจสาวๆที่ชอบ gadget กันบ้างดีกว่าค่ะ กับ retouch แบตเตอรี่สำรองสุดสร้างสรรค์ออกแบบมาเพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ retouch แบตเตอรี่สำรองดีไซน์สร้างสรรค์ในรูปทรงของเครื่องสำอาง ให้คุณสาวๆได้พกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลา โดยแบตเตอรี่สำรองดีไซน์ตลับแป้งนั้น มีความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์และยังมีกระจกด้านในฝาพับให้ส่องเสริมสวยกันอีกด้วย โดยจะวางจำหน่ายในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งพั พันหกร้อยแปดสิบ บาท ส่วนดีไซน์ลิปสติกนั้นมาพร้อมกับความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ออกแบบมาให้เข้าคู่กับตลับแป้ง ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ retouch power dot com ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวแวดวงไอทีในสัปดาห์นี้ค่ะ และถ้าใครนะคะที่อยากรับชมย้อนหลังก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ YouTube Channel ของสยามโฟนค่ะ ส่วนตอนนี้แอนและทางทีมงานขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ